เราจะมาพูดถึงตรงนี้กันก่อนนะครับ ตรงคำว่าร้านนะครับ แล้วก็ตกแต่ง ตรงนี้จะเป็นรูปแบบเซตนะครับ ใครที่เพิ่งเล่นเนาะ มันก็อาจจะล็อกหมดนะครับ วิธีการปลดล็อกเนี่ย เราก็ ซื้อของพวกนี้นะครับ ซื้อของพวกนี้ปลดล็อกพวกนี้ไปเรื่อยๆนะ เพื่อเอาคะแนน สิ่งอำนวยความสะดวกเนาะ เดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกเองนะครับ ตามเซตของมัน อย่างเช่น ถ้าเราซื้อเซตชมพูครบเนี่ย มันก็จะปลดล็อกให้นะครับ ที่มันจะเป็นแถวตรง แนวเดียวกันนะครับ หรือว่าสีเขียวก็ได้นะครับ สีเขียวก็จะเป็นอีกเซตหนึ่ง เนี่ยพอเรากดนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเซตนั้นให้กับเราเลย โดยที่ เราไม่ต้องมา จัดทีละอย่างทีละอย่างแบบนี้ครับ ให้มันเป็นเซตเดียวกัน เราก็สามารถแตะทีเดียวได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับยังไม่ต้องไปสนใจในส่วนของรูปแบบเซตเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เกมก็จะปลดให้เอง แต่ว่าเราสามารถ mix and match ได้นะครับ ว่าเราชอบแบบไหน แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการผสมผสานเนี่ย ผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เอาตรงห้องโถงแล้วกันเนาะ โต๊ะนี้นะครับ มันจะมีค่าสถานะอยู่ใช่ไหม ลดเวลาลูกค้าใช้บริการนะครับ บวก 10% พอเราปลดล็อกไปแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราซื้อ ชุดถัดไปใช่ไหมที่เป็นโต๊ะไม้แบบนี้ โต๊ะไม้เนี่ยจะบวก 15% นะครับ ตรงเนี้ย ตอนแรกนะครับมันจะเป็น 10% ใช่ไหมครับ พอเราปลดล็อก โต๊ะไม้ปุ๊บเนี่ย มันจะบวกไปอีก 15% นะครับ เป็น 25% นะ แต่ว่าผมไม่ชอบโต๊ะไม้นะครับ และอยากกลับไปใช้โต๊ะแบบเดิม ค่าสถานะมันจะอยู่ที่ 25% เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้น เราอยากตกแต่งแบบไหนนะครับ ก็ตกแต่งตามที่เราชอบได้เลย ค่าสถานะตรงนี้นะครับ ค่า status ตรงเนี้ยมันจะไม่ลดนะครับ แล้วผมอยากได้พื้น เป็นสีเขียว แบบนี้ผนัง ห้องการแสดงเนี่ยผมอยากให้เป็นสีเขียว แล้วตรงนี้ขอเป็นกวาง แล้วเวทีการแสดงเนี่ย เอาเป็นป่าไม้นะครับนี่แบบนี้ก็ได้ เราสามารถ pick and match ได้นะ ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ ห้องส่วนตัวเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ห้องส่วนตัวข้างบนเนี่ยก็จะเป็น เขียวๆนิดนึงก็ได้นะครับ ห้อง2เนี่ย นี่ก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ แล้วแต่เรานะครับว่าอยากตกแต่งออกมาแบบไหนนะครับ ผสมผสานกันนะครับหน้าร้าน เสร็จแล้วเนี่ยให้เราแตะคำว่าตกแต่งนะครับ จากนั้น ให้กดเซฟข้างหลังคำว่าใช้สีแดงนะครับ อีกเซตที่ผมเหลืออยู่เนี่ย ถ้าผมปลดล็อก เซตสุดท้ายหมดนะครับ ช่องสุดท้ายหมดเนี่ย ผมก็จะปลดล็อกเซตนั้นนะ เพราะฉะนั้น ยังไม่ต้องไปสนใจในส่วนของรูปแบบเซตเนาะ มันเป็นแค่ปุ่มกดแบบทีเดียวแล้วเปลี่ยนทางร้านเท่านั้นเอง